สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Azure Base Camp อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน episode นี้ก็เป็นซีรีส์ของAzure Synapse นะครับ คราวนี้เป็น episode ที่ 2 ตอนที่ 2 แล้วนะครับ ผมภูผาเอกวิภาส
เปิ้ลเขมิกาภัทรนิพิษค่ะ
นะครับพบกันเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราจะคุยกันถึงหัวข้อที่ 2 หัวข้อแรกคราวที่แล้วเราคุยกันว่ามันมี จุดเด่นของมันเรื่องว่า limitless scale คือ
ค่ะ
พาคนทั้งสองโลกเข้ามาเจอโลกเดียวกันได้ คนที่ทำเรื่อง
ค่ะ
SQL ก็สามารถ query data เรื่องของ Spark ได้ Big Data ได้ไอคนที่อยู่ในโลก
ค่ะ
Big Data ก็สามารถไป query data ของ SQL ที่เป็น structure data ได้นะครับ
External ค่ะ
เข้ามารวมกัน คราวนี้ วันนี้เราจะมาโชว์เรื่องอะไรครับคุณเปิ้ล
ค่ะ วันนี้เราจะมาโชว์เกี่ยวกับเรื่องของUnified Experience นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ Powerful Insight ค่ะพี่
มันคืออะไร
ค่ะ ก็คือในที่เราคุยกันมาตั้งแต่episode ที่แล้ว ถูกไหมคะว่า ตัว Azure Synapse เองเนี่ย เรา positioning มันว่ามันคือ Unified Platform
ใช่
นะคะ ก็คือจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ตอบโจทย์ Journey ตั้งแต่ต้นจนจบของ Data Analytics เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้คำว่า
ได้
Unified Platform หรือ Unified Experience ตรงนี้มันเป็นยังไง
คราวที่แล้วเห็นบอกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่มี
นะคะ
tool สำหรับการ ingest ดูด data ขึ้นมาทำ transformation แล้วเอาไปใส่ใน
ใช่
table หรือใส่ใน structure สักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวไอ้คำว่าตัว Unify Experience เนี่ยคือเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
demo เลยดีกว่าคุณเปิ้ล
ได้เลยค่ะ
ครับ
นะคะ เราก็จะกลับมาที่หน้าจอของตัว Synapse Workspace นะคะ หรือที่เราเรียกชื่อว่าเป็นลักษณะSynapse
ครับ
Studio
ครับ
นะคะนั้นจากหน้าจอตัวที่ Home เนี่ยค่ะนะคะ พี่จะเห็นว่า มันคือ Unified Experience ก็คือเริ่มจาก Journey แรกก็คือการ ingest ข้อมูลใช่ไหมคะ
ingest ขึ้นมาตรงนี้เลย ingest ใช่
ใช่ แล้วก็ explore แล้วก็ analyze ข้อมูล
ครับ
นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอามันไปออก visualize หรือว่าออก report ได้เลยนะคะทีนี้
ได้
จะมาดูจุดแรกกันก่อนเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการ ingest ข้อมูล
ครับ
นะคะ ในส่วนของตัว Azure Synapse เนี่ยนะคะ มันจะมีตัวที่เป็นตัว integration ตรงนี้นะคะ ซึ่งตัว integration ตรงนี้นะคะ มันก็คือการที่เราสามารถสร้างเป็นลักษณะของ workflow อะค่ะ
อืม
นะคะ คือไม่ใช่ว่าเรา ingest ข้อมูลอย่างเดียว เราสามารถสร้าง workflow ได้ว่า พอเราดูดข้อมูลจากต้นทางมาที่ปลายทางแล้ว เราจะหยิบข้อมูลปลายทางตรงนี้ไป ทำอะไรต่อ เช่น เราอาจจะมีการ transform โดยที่เอาข้อมูลจาก ไฟล์แรก table แรกมาจอยกับ table ที่ 2 ลักษณะแบบนี้นะคะ
ได้
ก็คือทำได้ด้วยตัวมัน
คุณเปิ้ลไอ้ดูดข้อมูลเนี่ยมันดูดยังไงอ่ะผมไปคุยกับภาษาไปคุยกับ
นะคะ
system ไหนบ้างคุย SAP ได้ไหมคุยอะไรยังไงได้บ้าง
ค่ะ ค่ะเปิ้ลขออนุญาตโชว์ตรงนี้ให้ดูนะคะว่าเราไปคุยกับใครได้บ้างนะคะ ก็คือเปิ้ลจะลาก อันนี้มันจะเป็นลักษณะของ low code นะคะ low code tool หรือถ้าใครถนัดโค้ดก็ไม่ว่ากันเพราะว่าสามารถที่จะ
อืม อ่า
support รองรับงานที่เป็น coding ได้ด้วยนะคะ
ได้
ทีนี้นะคะตอน Copy ข้อมูลก็คือเราก็ต้องระบุก่อนว่า source ของเราคือใครใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นพอเรากด new ปุ๊บ นี่ค่ะพี่
อ่า
นะคะก็คือในส่วนของ source ที่เรา support นะคะก็คือมีทั้งในส่วนของ Azure เอง
ครับ
นะคะมีทั้งในส่วนของ Database อื่นๆนะคะที่เป็น Cloud Provider เจ้าอื่นนะคะหรือเป็นพวกแบบ
ครับ
on premise
โอเค
นะคะ ที่เรามีอยู่เช่น DB2
ครับ
นะคะ Oracle นะคะสามารถที่จะ connect ได้
BigQuery ได้ด้วย MySQL ก็คือ
BigQuery ได้ด้วยถูกต้อง
Database ที่ใช้กันอยู่
ใช่ในท้องตลาดใช่ค่ะ SAP ได้ด้วยใช่ค่ะ
ในท้องตลาด SAP ได้ด้วย โอเคได้
นะคะหรือว่าจะเป็นลักษณะของ file share เป็น file base ก็ได้นะคะซึ่งจะเห็นว่าเราก็รองรับ Cloud Provider เจ้าอื่นเนาะ
ได้ได้
S3 Google Cloud Storage นะคะ
ครับผม คราวนี้ก็คือดูดได้แล้วดูดเข้ามาแล้วยังไงต่อครับคุณเปิ้ล
ค่ะ ค่ะก็คือเราสามารถที่จะลากเป็นลักษณะของ
ครับ
workflow ที่เราเรียกว่า pipeline
ได้
นะคะมันขออนุญาตเพื่อความ รวดเร็วและความกระชับก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างของตัว pipeline ที่สร้างขึ้นมานะคะสำหรับ demo นี้นะคะก็คือมันจะเป็น flow ที่เราใช้ในการ เตรียม Data Train Data นะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ train แล้วข้อมูลที่ ทำการ
clean แล้ว transform แล้ว
clean แล้ว transform แล้วนะคะผ่านโมเดลแล้วนะคะแล้วก็เอาผลลัพธ์ตรงนั้นเนี่ยค่ะไปออก
ครับ ได้
report
ไปออก report หรือไปทำงานต่อถ้าภาพนี้ก็จะเหมือนกับคำอธิบายว่าตะกี้บอกว่า
ใช่ ไปทำงานต่อ
copy data ก็มันก็ไป
ใช่
config มาว่าจะ copy data ต้นทางมาจากตรงไหน
ค่ะ
เคลียร์เรื่อง user permission ให้เรียบร้อยฉัน
ค่ะ
go data มาให้เธอแล้ว
ค่ะ
เซตได้เป็น real time เป็น batch ได้นะครับเราไม่คุยถึงเรื่อง
ค่ะ
network ตรงนี้คือมันไปคุยได้นะครับดูดข้อมูลจาก
ค่ะ
on premise ได้
ใช่ค่ะ
ดูดจาก on premise ได้จาก
ลอง
cloud เจ้าไหนก็ได้นะครับดูดเข้ามาเสร็จแล้วดูดจากใน
ค่ะ
Microsoft เองก็ได้บน Azure เองก็ได้
ใช่ค่ะ
ดูดเข้ามาเสร็จปุ๊บจะ transform data ยังไง ไปเรียกเป็นสคริปต์ก็ได้ หรือเขียนเข้าไปใน box แบบนี้ก็ได้
ใช่
โอเค
อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะพี่ก็คือเปิ้ลเขียนเป็นโค้ดเป็นสคริปต์ไว้แล้วเปิ้ลก็คือเอามาร้อยเป็น
อ่า
workflow อยู่ในนี้
อ่า
แต่ถ้าพี่อยากทำเหมือนกับเป็นลักษณะของเหมือนกับ low code อะค่ะเราก็จะมีตัว tool ที่ใช้ ในการทำพวก data transformation เราเรียกว่า data flow
ครับครับ
นะคะก็คือ drag drop มาปุ๊บนะคะตรงนี้เราก็สามารถที่จะ เลือกสร้างเป็น data flow นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือเราต้อง
อื ม
add source เข้าไปนะคะพอ add source เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะมันจะโชว์ให้ดูว่ามันก็มีเหมือนกับtransformation task นะคะเราก็แค่คลิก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 แล้วก็กรอกข้อมูลตาม
อ่า
step ไปเพราะฉะนั้นมันคือ low code
table นี้บวก table นี้ได้ table ใหม่ออกมาเอาคำนวณตรงนี้เล็กๆน้อยๆหรือไม่น้อยก็ได้เอาเข้ามาก็ได้ข้อมูลใหม่
ใช่ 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 ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ฉะนั้น net net อันนี้ครับเหมือนเดิม concept เดิมก็คือ ไม่ได้บอกว่ามีเฉพาะคน คนใหม่เพิ่งเล่นใหม่ กับบน concept ของ Analytics เพราะว่าเรามี concept ที่
ค่ะ
drag and drop แบบนี้ แต่คนที่เป็นแบบเล่นมานานแล้ว
ใช่ค่ะ ใช
มีส่คริปต์เป็น Python สคริปต์มาอยู่แล้วก็
ค่ะ เอา มา run
copy and paste มาแปะในนี้ได้เลยเหมือนกัน
ใช่ ก็คือเราก็ลาก task มาว่าเราจะ execute ตัวสคริปต์ตัวนั้น
ได้
ซึ่งสคริปต์แบบที่มันเป็นทำงานกับ Big Data เราเรียกว่ามันเป็นลักษณะของโน้ตบุ๊ก
ได้ครับ
นะคะ เป็นโน้ตบุ๊ก
งั้นเราเห็นภาพแล้วครับนะครับ เรื่องของตัววิธีการทำงานใน ingest ขึ้นมา เราดู report เลยดีไหมคุณเปิ้ล
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ คราวนี้เราได้ Data ขึ้นมาแล้วในขณะที่คุณเปิ้ลเตรียมเราเห็น concept แล้วว่าเราใช้ tools ตัวเดิมดูด Data จาก source จากหลายๆ source เข้ามา แล้วก็มานั่ง
ค่ะ
transform ถูกไหมจะ transform โดยใช้เขียนโค้ดเอาก็ได้ หรือจะใช้ที่เป็น data flow นะครับ เป็นเหมือนกับ
ค่ะ
box ลาก box มาเอา1บวก2เอา table 1บวก table 2ได้ table 3 อย่างนี้ได้
ค่ะ
คราวนี้ทำเสร็จปุ๊บนะฮะไอ้ data ตรงนั้นเก็บไว้ที่ที่หนึ่ง เสร็จแล้วจะสามารถเขียนโค้ดพวก มาปั่นโมเดลก็ได้
ใช่ค่ะ
ปั่นโมเดลออกมาแล้ว report มันมาได้ยังไงคุณเปิ้ล
ค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าดูตรงใน list ของตัวโน้ตบุ๊กตรงนี้ค่ะพี่จริงๆแล้วมันก็คือ
ครับ
map ไปกับไอ้ตรงกล่องเมื่อสักครู่นี้ว่าเปิ้ลมา
ใช่
call ให้มัน run script ตรงนี้นะคะ ซึ่งใน step ตรงนี้ก็คือเรา clean data เราทำการprep data นะคะ ก็คือใน part ที่เป็น
ครับ
data engineer เช่นข้อมูลเนี่ยมันมาเป็นเหมือนกับเป็น
ครับ
transaction base ถูกไหมคะ
ครับ
อันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าข้อมูลที่เราเอามาใช้เนี่ยมันคือข้อมูลactivity เหมือนกันเข้ามาที่online shopping
ใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องมีการหาพวกผลรวมผลสรุปถูกไหมคะ เพราะว่าข้อมูลมันเข้ามาเป็น transaction เราก็อาจจะหาแบบพวกผลรวมผลสรุปอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
ก็คือการเตรียมข้อมูล การทำ feature engineering ก็คือของ data science ก่อนเขาจะไป
อืม
run โมเดลเขาต้องมาดูข้อมูลก่อนว่า เอ๊ะ ข้อมูลเนี่ยมันกราฟมันเบ้ซ้ายเบ้ขวาหรือเปล่านะคะก็ต้องมีการมาปรับแต่งข้อมูล
อืม
แล้วก็เอาเข้าไป train ในโมเดลนะคะแล้วก็
ครับ
ได้ผลลัพธ์ออกมานะคะ
ได้
ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างของตัวreport นะคะ เอ๊ะพี่ภูผาคะ report ปกติแล้วreport เนี่ยเราแบ่งออกมาเป็นกี่ประเภทคะ
ส่วนใหญ่แล้วครับ ถ้าเพื่อนๆดูภาพเวลาเราออก report ขึ้นมาครับ ถ้าสมัยแรกๆ เราอาจจะดึงมาจากพวก Access พวก Excel ออก report report ส่วนใหญ่มันจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต
ใช่
ยอดขายเป็นยังไงนะครับยอดปิดเดือนที่แล้วเป็นยังไงขายอะไรได้มากได้น้อย นี่คือ report ประเภทแรก
ค่ะ
อีกประเภทที่ 2 ผมเรียกว่าเป็น Intelligent Report แล้วกัน
ค่ะ
มันเป็น report ที่บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะหรือวิเคราะห์กันออกมาว่าแล้วทำไมมันถึงเกิดอย่างนั้นขึ้นในอดีต
ค่ะ
คราวนี้มันคนละเรื่องแล้ว ฉะนั้นเห็นไหมว่าโลกสองโลกนี้มารวมกัน
ใช่
ฉะนั้นคนส่วนใหญ่พวก Big Data สไตล์นี้เขาจะถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันถึงมีคำว่าโมเดลเข้ามาด้วย
ค่ะ
แล้วอันนี้มันเกี่ยวอะไรครับไอ้ report อันนี้
ค่ะ ก็คือ report ตรงนี้ค่ะ มันคือเป็นการแสดงผลลัพธ์ที่ได้มาจากการ run โมเดล การ run โมเดลก็คือเราทำการวิเคราะห์หาเหมือนที่เมื่อกี้พี่พูดเป๊ะเลย
ครับ
ก็คือเราทำการวิเคราะห์หา behavior หรือว่าปัจจัยที่มีผลกับยอดขายว่าหรือว่ายอดซื้อของลูกค้าแต่ละคน เช่น เราอยู่ในแอปพลิเคชันนาน
อืม
อันนี้ถ้าเราอยู่ในแอปพลิเคชันนานเนี่ย most likely ว่า
ครับ
เราจะมีการซื้อสินค้ามากขึ้นนะคะ
ครับ เกริ่นให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ Data ที่เราเอามาทำงานทั้งหมดเนี่ยเป็น online transaction ในการออนไลน์การซื้อขายออนไลน์
ค่ะ
คราวนี้โจทย์ที่เราเล่นเนี่ยก็คือ Marketing Team
ใช่
อยากรู้ว่าเอ๊ะในการที่ลูกค้ามี Ticket Size ใหญ่ขึ้น เวลาจะ check out ตะกร้าเนี่ยใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ตัวใบเสร็จนะครับ ticket size นะใหญ่ขึ้นว่าจ่ายเงินเยอะขึ้นเนี่ยมันมี factor อะไรบ้างที่เข้ามายุ่งด้วยนะฮะเพราะปกติแล้วทาง
ใช่ ค่ะ
Marketing เนี่ยก็คือลดราคาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แต่พอคุณเปิ้ลเอามานั่งวิเคราะห์เอาของ historical data รวมถึงพวก structure data เอามารวมกันวิเคราะห์ด้วยโมเดล คุณเปิ้ลออก report มาแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไอ้อันเนี้ย มันคืออะไร ถูกไหมงั้นคุณเปิ้ล
ใช่
walk through เรื่อง report นิดนึงมันปั่นออกมาแล้วมันได้อะไรครับ
ค่ะก็ ค่ะก็คือเปิ้ลยกตัวอย่างอันนึงละกันที่เห็นชัดก็คือตรงเนี้ยเราจะได้ว่าปัจจัยหนึ่งหรือ factor หนึ่งที่ทำให้ยอดซื้อหรือว่าใน ticket เนี่ยเราซื้อของเยอะขึ้นก็คือเรื่องของ
อืม อืม
duration คือระยะเวลาที่เรา spend กับตัวแพลตฟอร์มหรือตัวออนไลน์แอปพลิเคชันนั้นๆ
ใช่
นะคะซึ่งถ้าพี่ลองสังเกตดูแน่นอนละว่าวันนี้ work from home ใช่ไหมคะเราก็online
อืม
shopping เป็นส่วนใหญ่นะคะพี่เคยสังเกตไหมว่าในตัวแอปพลิเคชันที่เป็น
ครับ
online shopping ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยค่ะตอนที่เราเข้าไป view data เนี่ยสักพักหนึ่งมันจะมี pop up บอกว่าคุณดูไปแล้ว2 product 2 ตัวก็คือสินค้า2ตัวถ้าคุณดูเพิ่มอีก3ตัวเป็น5ตัวใน1วันเนี่ยคุณก็จะได้แต้ม
อ่า
เพิ่มหรือว่าส่วนลดเพิ่มนะคะ
ครับ ครับ นั่นก็เหมือนกับเป็น session time
เป็น ใช่ค่ะ
ถูกไหมงั้นแสดงว่า report ที่คุณเปิ้ลโชว์ให้เห็นเป็นสีเขียวเนี่ย มันคือการไปเอา Data เก่าเอามา แล้วก็วิเคราะห์ผ่านโมเดล
ค่ะ
และเพื่อบอก ทีม Marketing ให้รู้ว่า ไอ้การที่ทำได้ Ticket Size เกิดขึ้นเนี่ยนะ มันมีทั้งเรื่องของ session time แล้วก็มีเรื่องอีกเยอะแยะเต็มไปหมดตรงนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่แบบว่าถ้าจะขายของเพิ่ม ไม่จำเป็นต้องลดราคาละ
ถูกต้องค่ะใช
ถูกไหม นั่น่คือภาพ นั่นแสดงว่าคุณเริ่น ภาพนี้มันเป็น unified platform จริงๆ แสดงว่า Data Scientist ก็มาใช้ Synapse ได้
ใช่ค่ะ
ในการแทนที่เขาจะนั่งเขียนโค้ดของเขาใช้ tools ของเขาต่างหาก ก็ใช้ tools ภาษาเดิมที่เขารู้จักนี่แหละ เอามา
ค่ะมารันบนแพลตฟอร์มนี้
รันบนแพลตฟอร์มนี้แสดงว่าถ้าเราเริ่มตั้งแต่
ใช่ค่ะ
Data Engineer Data Science รวมคนออก BI Report ธรรมดา อยู่ในที่นี้หมดเลย
ใช่ค่ะอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน
นะครับการ Control การ Maintenance ก็ง่ายเพราะเป็นแพลตฟอร์มเดียว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็น pay as you go ด้วย
ใช่ค่ะถูกต้อง
ถูกไหมตอนที่ทำ Data ตัว Explore Data ก็ไม่จำเป็นต้อง provision เครื่องไว้ก่อน ถูกไหมเผลอๆเล่นเล่น Data มาไม่ถูกใจอ่ะเลิกเลิกจ่ายเลิกใช้นะครับนั้นผมว่าวันนี้มี2
ใช่ใช้เป็น on demand ค่ะ
topic
ค่ะ
คือ topic
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Unified Experience นะคะกับ
ครับ
Powerful Insight
ใช่นะครับออก
นะคะ
report จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็น2 topic งั้น episode นี้คงจะมีแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวคราวหน้า
ค่ะ
episode หน้าเป็น episode จบของตัว Azure Synapse นะครับวันนี้
ค่ะ
Azure Base Camp นะครับ ผมและคุณเขมิกาคุณเปิ้ล ขอบคุณมาก ฝากติดตามตอนต่อไปด้วย สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ